ขนมตือคาโคเต้าหู้ทอด นี่ขนมตือคาโคเต้าหู้ทอด อันนี้ก็เป็น ผักทอด จะมีพวก มันเผือก แล้วก็ข้าวโพดทอด กับแป้งข้าวเจ้า แล้วจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขามเปียก เปรี้ยวเค็มหวานสามรส ใส่พริกป่นนิดหน่อย ที่คนไทยเรียกขนม อืม